handyman แฟนฉัน เก่งจัง ช่างทำได้ โอ้ย อะไรกันเนี่ย โลกเขาไปถึงไหนกันแล้ว ยังต้องยืนหาคลื่นสัญญาณโทรทัศน์กันอีกเหรอครับ ติดตั้งจานรับสัญญาณดีกว่าไหมอ่ะ งานช่างยากๆ คือเรื่องง่ายของเขา handyman ช่างหนุนวิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง ขั้นตอนที่ หนึ่ง หาพื้นที่ที่ต้องการติดตั้งแล้วใช้เข็มทิศวัดฐานติดตั้งให้ได้มุม เก้าสิบ องศา สอง เงยหน้าจานให้ทำมุม หกสิบ องศาโดยสังเกตจากข้อจาน จากนั้นให้ปรับหัว แอล เอ็น บี ไปที่ตำแหน่ง สี่นาฬิกา สาม เดินสายไฟเข้ากับเครื่องรับและเปิดใช้งานโดยกดปุ่ม Info เพื่อดูแถบความแรงของสัญญาณ ซึ่งต้องมีมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป สี่ หันหน้าจานจากทิศเหนือขึ้นไป สองร้อยสี่สิบ องศาแล้วปรับแถบคุณภาพรับสัญญาณให้ได้มากที่สุด ห้า ขันน็อตล็อกคอจานแล้วทดสอบความคมชัดแค่นี้ก็ได้ดูทีวีคมชัดใสแจ๋วจำไว้นะครับ งานช่างยากๆคือเรื่องง่ายของเขา handyman